คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ7เหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะ6ถ้วยค่ะ ใบที่3ค่ะ แฮงแมนค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะในช่วงเวลานี้นะคะ คุณค่อนข้างจะมีการเก็บเงินนะคะหรือว่ามีการสะสมเงินในระยะเวลาหนึ่งมาแล้วนะคะหรือตอนช่วงเวลานี้เองนะคะก็ยังมีการเก็บสะสมเงินอยู่นะคะเพื่อที่จะใช้ในเวลาที่เหมาะสมนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะมีการคิดที่จะนำเงินที่เก็บสะสมนะคะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะช่วงเวลานี้นะคะ แต่ ในช่วงเวลานี้นะคะคุณอาจจะมีโอกาสที่จะต้องพลัดพรากห่างเหินจากคนรักได้นะคะ คนรักในที่นี้นะคะอาจจะเป็นคู่ของเรานะคะหรือว่าพ่อแม่นะคะ หรือคนที่เราห่วงใยก็ได้นะคะซึ่ง ในกรณีนี้นะคะหมายถึงว่าคุณอาจจะมีงานยุ่งนะคะหรือว่ามี การงานที่รัดตัวมากมี งานเข้ามาเยอะมากจนคุณไม่มีเวลานะคะทำให้คุณเนี่ยไม่มีโอกาสหรือว่าไม่ได้มีเวลาให้กับคนที่คุณรักนะคะไม่มีโอกาสได้คุยกันบ้าง หรือว่าได้เจอกันนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะบางคนนะคะอาจจะมีเรื่องให้เครียดนะคะหรือว่าปวดศีรษะ หรือว่ามีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้นะคะในช่วงเวลานี้ บางคนอาจจะมีอาการของ สุขภาพที่ไม่ค่อยดีในช่วงเวลานี้ได้นะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของการปวดศีรษะนะคะหรือ โรคนอนไม่หลับโรคเครียดนะคะในช่วงเวลานี้ก็ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์ทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ